ชุมทางดาวทอง
วง Flower Dish หรือว่าวงดอกจานไอ้จะตั้งชื่อให้งงทำไมเนี่ย วง Flower Dish การรวมตัวของนักดนตรีรุ่นใหม่มืออาชีพจากอุดรธานี กับการสร้างสรรค์ท่วงทำนองใหม่ในเพลงอินดี้
เราจะเริ่มต้นจับเวลาในการเซตวงนะครับหนึ่งในคะแนนของความพร้อมคือการเซตวงนะครับ เวลาเริ่มต้นขึ้นแล้วครับ นักร้องนำเดินหน้าเลยครับ
สวัสดีครับผมดี้ Flower Dish นะครับ สวัสดีกรรมการ
พี่ต้องใช้ขาตั้งใหม่ไหม
ต้องใช้
ใช้
อย่างนั้นต้องถอดปลอกออกก่อนฮะ เสร็จแล้วนะครับ เหลือมือกลองกีตาร์เสร็จแล้วคีย์บอร์ดครับกลองครับ เสร็จครับคีย์บอร์ดเสร็จครับ ตัดเวลาครับ1นาที8วินาทีครับสถิติใหม่ เดี๋ยวเรามาดูลีลาของ Flower Dish ทีม A
คันมันเจ้าได้ฟังเพลงนี้แล้วแค่มันกินเขาแล้วก็แชทหาอ้ายแน่เด้อ3 ปีที่อ้ายยังรอเธอ และอ้ายสิรอ ต่อ ไป มือนี้ผมมีแนวมาเว้าให้ฟัง เป็นเรื่องเล่าความหลังที่ยังฝังใจ มันเกิดขึ้นตอนที่ผมอยู่เรียนม.ปลาย เป็นสิ่งที่ผมจำได้บ่เคยลืม มือนั้นผมแอดเฟซบุ๊กผู้สาวอันหนึ่งไป บ่บอกดอกว่าเป็นไผเจ้าหูเอง เป็นเวลา 18 นาฬิกาเข่งๆผมนั่งจอบนั่งเล่งว่าเขาสิรับแอดบอ แล้วเขาก็รับแอดผมมาดีใจแท้หนอ ผมเลยทักแชทไปเนาะว่าเฮ็ดหยังอยู่ เขาก็เลยตอบมาว่ากินเขาอยู่ ให้อดใจรอสักครู่กินเขาแล้วสิแชทกลับ ไอ้ผมก็รอรอรอจนมาหอดมือนี้เป็นเวลา3 ปีเห็นจะได้ ป่านนี้เจ้าคือสิอ้วนเป็นควายเจ้าคือสิใหญ่คือสา ง ท่านเจ้าสิกินเข้าโดนป่านนี้เห็นหน้าจากทงจังสิพอละนางไอ้ถ้าแชทเจ้าจนโทรศัพท์ไอ้ห่างป่านนี้นางไอ้ผมก็รอรอรอจนมาฮอดมือนี้เป็นเวลา3 ปีเห็นจะได้ ป่านนี้เจ้าคือสีอ้วนเป็นควายเจ้าคือสีใหญ่ขึ้น เฮ้เฮ้เฮ้ ท่านเจ้าสิกินเข้าโดนป่านนี้ เห็นหน้าจากทงจังสิพอละนางไอ้ถ้าเช็ดเจ้าจนโทรศัพท์ไอ้ห่างป่านนี้นาง คงสีทองแตกตาย เฮ้เฮ้
เอาละฮะนี่ก็คือวง Flower Dish หรือดอกจานนะฮะสมาชิกวงมีใครบ้างครับท่านนักร้องนำครับ
ผมดีนะครับดี Flower Dish ครับ
ครับผมและคนต่อไปครับ
ครับสวัสดีครับผมต้น Flower Dish ครับมือกลองครับผม
ต่อไปมือ percussion
สวัสดีครับนัท Flower Dish ครับมือ percussion ครับ
สวัสดีครับผมมอส Flower Dish ครับ
สวัสดีครับผมก๊อฟดอกจานครับ
ก๊อฟดอกจาน
สวัสดีครับผมบิว Flower Dish ดอกจานครับ
สมาชิก6คน
มีคนอยากสมัครอยู่ในวงนี้ด้วย
เฮ้ย นี่มันคุณร้องเพลงของใครเมื่อกี้
น้ำใบล้อมเดชครับอ๋ออันนี้ใครเหรอครับเนี่ยไม่รู้จักครับ
เนี่ยเจ้าของเพลง
นี่เจ้าของเพลง
ศิลปินนะครับ น้ำวายนะครับวันนี้โอ้โหมา
ดูนะเจ้าของเพลงกับไอ้คนร้องผมว่าดูไอ้คนร้องมีภาษีกว่ากันเยอะเลย
อยู่บ้านกระจกแตกไปแล้วผมทุบทีมหมดล่ะ
ไม่ป๋าเห็นอย่างนี้นี่เขาเก่งนะ
นี่ คนนี้เขาเป็นคนแต่งด้วย
ครับผม
เป็นคนร้องต้นฉบับด้วย
แมนครับ
คุณเห็นเขาร้องแล้วรู้สึกยังไง
เอ้ยผมลองดีก็เลยเนาะ
ไม่แต่เวอร์ชันจะเปลี่ยนแปลงไงเขามีการแบบว่า
แมนครับ
ดูวงนี้แล้วคุณรู้สึกยังไงในฐานะที่คุณเป็นต้นฉบับ
ดีใจครับผมปลาบปลื้มครับที่มีคนหยิบเอาผลงานเพลง3ปีบ่ตอบแชทนะฮะที่เป็นผลงานเพลงของน้ำวายล้อมเดชนะครับ นะฮะเอามาเล่นเอามาลองนะครับผมก็ดีใจแห้งครับผม
เอาละครับอยากรู้ไหมว่าคุณเล่นเมื่อกี้นี่เป็นยังไงบ้างเริ่มต้นจากทางฝั่งขวาเลยครับวงนี้เล่นเป็นอย่างไรครับ
เป็นวงที่มีจุดเด่นตรงการนำเสนอความสนุกสนานได้แต่ขาดอยู่นิดนึงตรงนักดนตรีไม่ได้ออกไปร่วมกับนักร้องเท่าไหร่แต่นักร้องก็สามารถที่จะแก้ปัญหาด้วยการมูฟตัวเองเข้าไปหาวงได้
เพิ่มเติมจากพี่เทพนิดหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของการ balance sound นะครับส่วนตัวผมฟังเพลงนี้เวอร์ชั่นที่น้องๆทำผมก็ชอบนะครับแล้วก็ถ้ารอบต่อไปได้เข้ารอบแล้วก็ทำได้ดีกว่านี้นะครับผมอาจจะฟ้าผ่าวงนี้แน่นอน
โอ้โห ทางด้านหน้าคณะกรรมการด้านหน้าครับ
ถือว่าเรียบเรียงเพลงที่นักร้องรูปไม่หล่อนะร้องไว้ ได้หล่อเลยครับ ชื่นชมมือ percussion เนาะมีเอากระติบข้าวเหนียวมาด้วยนะฮะอย่างที่พี่เทพพูดนะฮะถูกดีเห็นด้วยทั้งหมด
เอ้ผมพูดตอนไหนครับพูดตอนไหนครับ
อันนี้ป๋าเทพครับอันนู้นพี่เทพครับใช่ครับมีอนาคตครับ